เลดี้ปรางตอบชัดๆสัมพันธ์โอบตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆ ถูกจับตาความสัมพันธ์มาโดยตลอดสำหรับคู่ของนางเอกสาว ปรางกัญญ์ณรัณ และหนุ่ม โอบโอบนิธิ เพราะช่วงหลังมีคนตาดีเห็นทั้งคู่ไปเที่ยวทะเลที่ภูเก็ตด้วยกันแม้จะไม่ได้เห็นภาพคู่แต่มีภาพหลุดค้าวงคู่เดินด้วยกันและตอกย้ำเข้าไปอีกกับภาพทั้งคู่ใส่เสื้อเหมือนกันหลุดว่อน ซึ่งสาวปรางออกมาเปิดเผยว่าไปภูเก็ตคือไปทำงานเห็นภาพที่เปรียบเทียบจริงๆตอนแรกไปทำงานพอเสร็จเลยอยู่ต่อเลยชวนเขา ไม่ได้ไปกันสองคนมีเพื่อนๆไปด้วยสังเกตว่าเราก็ทำตัวธรรมชาติใจเย็นใจเย็นนะทุกคน เข้าใจอยากให้เป็นธรรมชาติมีข่าวออกมาเรื่อยๆทุกคนอินอยากให้เป็นคู่จริง ซึ่งหนูเข้าใจและโตแล้วอยากให้เป็นธรรมชาติต่างคนต่างให้กำลังใจกันมีแต่เรื่องดีๆให้กันให้เวลาไปเรื่อยๆการไปเที่ยวด้วยกันทำให้เรารู้จักกันมากขึ้นพัฒนากันมากขึ้น ข่าวที่เขียนออกไปคือไปไกลกันมากขึ้นเพื่อนคือคนปล่อยโป๊ะเพื่อนอยากเห็นเรามีความสุข เสื้อเบอร์สิบเสื้อเจ้าปัญหาคือคนที่สะสมเสื้อจะรู้คือเราซื้อเองต่างคนต่างซื้อส่วนเบอร์สิบ มีเบอร์เดียวมีคนละตัวแอบวินฝ่ายชายคือไม่รู้ว่าจะใส่ตอนไหนหนูต้องใส่ก่อน ความสัมพันธ์ไปด้วยดีไม่อยากเร่งรีบอะไรเป็นมิตรภาพที่ดีถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันดีก็อาจจะอยู่ตรงนี้ฝ่ายชายน่าจะเข้าใจ รักหนูต้องรอได้